ขาดทุนไปแล้วไปต่อยังไงดี ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยขาดทุนอ่ะบางทีมันก็มองไม่ออกนะ แต่ถ้าคนที่เคยขาดทุนอย่างผมผมรู้ดีผมเคยขาดทุนมาหลายครั้ง มันทำให้ผมรู้ว่าเวลาเราคิดในเรื่องนี้มันจะทำให้ทุกอย่างดูมึนงง มันไม่รู้ว่าจะต้องไปต่อยังไง บางครั้งเนี่ยเราเทรดขาดทุนจนรู้สึกอยากจะเลิกนะ แต่เราลงเวลาลงแรงลงเงินกับมันไปเยอะแล้วนะ เครียดจนเทรดแล้วมีอาการใจเต้นแรงจนถึงขั้นต้องไปพบแพทย์ต้องหยุดเทรดเป็นเดือน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการ Trader Talk รายการที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของจิตใจแล้วก็แนวทางในการรับมือสำหรับคนที่อยู่ในโลกการลงทุนและการเทรดโดยเฉพาะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนที่เคยขาดทุนมาก่อน ถ้าเกิดคุณเคยขาดทุนมาก่อนขาดทุนเยอะๆหรือว่าใช้คำว่าเคยเจ๊งมาก่อน ผมในฐานะที่เทรดมาปีนี้จะเป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ซึ่งผมผ่านการใช้คำว่าผ่านการเทรดขาดทุนมาหลายครั้งมากๆนะครับ จนปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังมีบางวันนะที่ผมเทรดขาดทุน บางวันที่ผมเทรดได้กำไร แต่เมื่อก่อนสิ่งที่ผมเจอบ่อย แล้วเป็นสิ่งที่ผมถามกับตัวเองบ่อยที่สุดคือขาดทุนไปแล้วไปต่อยังไงดี ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยขาดทุนอ่ะบางทีมันก็มองไม่ออกนะ แต่ถ้าคนที่เคยขาดทุนอย่างผมผมรู้ดีผมเคยขาดทุนมาหลายครั้ง มันทำให้ผมรู้ว่าเวลาเราคิดในเรื่องนี้มันจะทำให้ทุกอย่างดูมึนงง มันไม่รู้ว่าจะต้องไปต่อยังไง บางครั้งเนี่ยเราเทรดขาดทุนจนรู้สึกอยากจะเลิกนะ แต่เราก็แบบเฮ้ยแต่เราลงเวลาลงแรงลงเงินกับมันไปเยอะแล้วนะ ผมเองก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว แล้วผมก็อยากจะบอกว่า มันไม่ใช่จุดจบครับ บางครั้งการขาดทุนมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องยอมรับว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของการเทรด ใครๆก็พูดอย่างเงี้ย ผมก็เคยพูดโค้ชคนอื่นผมเชื่อว่าเขาก็ต้องเคยพูดให้คุณฟังว่าการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดนะ มันไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ เป็นมืออาชีพเทรดมานานแค่ไหน มันต้องมีสักครั้งครับที่คุณเผชิญกับการขาดทุน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการที่เราจะต้องเผชิญคือเราจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์ออกครับว่าหลังจากที่เราขาดทุนเนี่ยเราต้องมาดูกันทีละขั้น เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนว่าหลังจากที่เราขาดทุนเราจะต้องวิเคราะห์สถานการณ์แล้วดูยังไงขั้นแรกนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากที่คุณขาดทุนแบบหนักๆ ขาดทุนจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงดีวะ อย่างแรกคือให้คุณหยุดเทรดชั่วคราว ทั้งหมดนี้แค่ชั่วคราวนะครับ ทันทีที่คุณขาดทุนเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองอาจจะควบคุมไม่ได้ อาจจะมีความรู้สึกหัวร้อน อาจจะมีความรู้สึกหม่นหมองเศร้าอย่างเงี้ย อย่าพยายามที่จะเทรดแก้มือทันที เพราะว่าส่วนใหญ่การเทรดตอนที่อารมณ์ไม่มั่นคงเนี่ย มันจะพาทำให้เราเจ๊งตลอดครับผมเทรดสมมุติเดือนนึงผมเทรด ยี่สิบ วันใช่ไหม อาจจะมีวันที่ผมเทรดขาดทุนติดต่อกันสักประมาณ ห้า วันเลย ห้า วันก็คือ เทรดสี่อาทิตย์ สี่สัปดาห์ขาดทุนไปเลยอาทิตย์หนึ่ง ทุกๆครั้งที่ผมรู้สึกว่าตัวเองขาดทุนแล้วอารมณ์ไม่นิ่งแล้วกลับไปเทรดอะ มันจะพาให้ตัวเองเจ๊งตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอารมณ์ไม่มั่นคงรู้สึกเครียด คุณอย่าเพิ่งไปแก้ อย่าเพิ่งแก้มือทันที ให้คุณหยุดแบบชั่วคราว ปิดหน้าจอออกไปทำอะไรก็ได้ ไปเดินเล่นดูซีรีส์หรือทำอะไรก็ได้แล้วแต่ให้จิตใจเรามันสงบ ให้มันลืมเรื่องนี้ให้ได้ก่อน ขั้นแรก ขั้นที่สอง พอเราโอเคละ เราโอเคมากขึ้น อย่างน้อยๆก็อารมณ์โกรธ อารมณ์หม่นหมองตรงนั้นเนี่ย มันก็ลดลงไปนิดนึง ให้คุณกลับมาทบทวนข้อผิดพลาดว่าวันนี้เราเทรดผิดพลาดไปตรงไหน ทำไมเราถึงขาดทุน หรือครั้งนี้ที่เราเทรดเราพลาดตรงไหนไป เมื่อเราผ่อนคลายเรากลับมาทบทวน เราจะเห็นว่าการขาดทุนในครั้งนี้มันเกิดเพราะอะไร เกิดเพราะแผนการเทรดไม่ชัดเจนหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากการตัดสินใจทางอารมณ์ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ตั้งหยุดจุดหยุดขาดทุน ไม่ไม่ได้ตั้ง stop loss หรือว่าคุณตั้งแล้ว แต่คุณไม่ได้ทำตามจุด stop loss อย่างเงี้ย หรือว่าการที่คุณแบบพอคุณขาดทุนสมมติคุณเทรดอย่างผมเทรด binary ไม้ละสิบดอลลาร์สมมติผมเทรดสิบดอลพอแพ้ปุ๊บผมใส่ไปเลยสามสิบดอลลาร์อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเป็นเพราะลักษณะแบบเนี้ยคุณก็อาจจะต้องหาวิธีการแก้ไขว่าเราจะแก้ไขยังไงได้บ้าง หรือถ้าเกิดวันนี้ที่คุณเทรดอาจจะเป็นเพราะตลาดหรือเปล่า ช่วงวันที่ประมาณสักยี่สิบเนี่ยที่ทำขึ้นมารับตำแหน่งแล้วกราฟแบบผันผวนมากๆ คือถ้าเกิดณตอนนั้นแล้วเราเทรดอยู่แล้วเราแพ้เนี่ยสำหรับผมนะ ผมจะไม่ได้โทษตัวเอง สิ่งที่ผมโทษตัวเองก็มีอย่างเดียวคือเราลืมดูข่าว อย่างที่คุณรู้อเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ การที่ประธานาธิบดีจะขึ้นรับตำแหน่ง มันทำให้การเงินของโลกมันผันผวนอยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณขาดทุนณวันนั้น คุณอาจจะยังไม่ต้องโทษตัวเอง คุณอาจจะมองว่าอ๋อตรงนั้นมันเป็นความผันผวนของตลาด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้คือเราจะต้องหยุดครับ หมายถึงว่าวันหลังถ้ามันมีข่าวใหญ่ข่าวสำคัญอย่างเงี้ยเราอาจจะหยุดเทรด แต่ถ้าการขาดทุนนั้นมันเกิดขึ้นเพราะเราเกิดขึ้นเพราะเราไม่ตั้งจุด stop loss เกิดขึ้นเพราะความโลภตรงนั้นแหละครับที่เราต้องแก้ไข อันนี้คือข้อสอง ข้อที่สามคือประเมินความเสี่ยงแล้วก็บริหารทุน คือพอเราเทรดขาดทุนเนี่ยเราทุนของเราที่มันเคยมีอยู่มันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยการขาดทุนมันไม่ได้มาจากการที่เราตัดสินใจผิดพลาดอย่างเดียว แต่อาจจะเกิดจากการที่เราวางแผนผิดก็ได้ ลงเงินมากเกินไป เราเทรดแบบยังไงอะลงเงินเยอะเกินไปหรือเปล่า เทรดแบบ all in ไหม เพราะฉะนั้นคุณหลังจากที่คุณดูความผิดพลาดตัวเอง ข้อที่สามคือคุณต้องกลับมาประเมินว่า คุณวางแผนได้เหมาะสมกับสัดส่วนของเงินลงทุนหรือเปล่า ถ้าคุณวางแผนไม่เหมาะสม คุณลองค่อยๆปรับแก้ไป ทำยังไงก็ได้ให้แผนของคุณหรือสิ่งที่คุณทำอยู่มันสามารถทำได้ในระยะยาว อย่างผม ผมก็จะต้องมีแผนรายปีก่อน แล้วโฟกัสมาที่รายเดือน หลังจากนั้นค่อยกลับมาที่รายอาทิตย์และรายวัน ผมจะวางแผนจาก ใหญ่ลงมาเล็กเป็นกลวยครับเป็นกลวยอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณลองกลับไปดูว่าถ้าวันนี้เราเทรดแพ้บางครั้งตัวเราอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแผนที่เราวางไว้มันอาจจะไม่ดีก็ได้หลังจากที่เราได้ทบทวนข้อผิดพลาดแล้วเราได้ดูแผนดูอะไรต่างๆเสร็จปุ๊บเราก็ต้องกลับมาดูแล้วกลับมาปรับปรุงแผนซึ่งขั้นตอนนี้ผมจะเรียกว่าการสร้างแผนใหม่แผนใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจและสิ่งที่เราควรทำคือข้อที่หนึ่งคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนผมพูดทุกคลิปถามตัวเองที่ว่าเป้าหมายที่เราต้องการคืออะไรอย่างผมณทุกวันนี้ที่ผมเทรดเป้าหมายสำคัญที่สุดของผมผมไม่ได้ต้องการกำไรมากขนาดนั้นอีกต่อไปสิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการจะอยู่ในตลาดได้นานมากที่สุดเพื่อให้เห็นว่าณตอนนี้วัฏจักรเป็นยังไงเพราะผมต้องสอนผมต้องส่งสัญญาณผมต้องรู้ว่าณตอนนี้วัฏจักรของกราฟเป็นยังไงแล้วเทคนิคที่เราใช้สอนมันยังดีอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ชัดเจนของผมคือผมต้องทำยังไงก็ได้ให้สามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้แล้วเทรดให้ได้นานที่สุดเพื่อดูว่ากลยุทธ์ที่เราสอนกลยุทธ์ที่เราใช้งานอยู่มันดีอยู่หรือเปล่านี่คือเป้าหมายของผมคุณลองกลับไปดูของคุณว่าคุณมีเป้าหมายแบบไหนอย่างที่สองคือการทดสอบกลยุทธ์ก่อนที่คุณจะหลังจากที่คุณเทรดแพ้มาแบบหนักหน่วงสมมุติว่าคุณเจ๊งแบบเจ๊งหนักเลยก่อนที่จะกลับไปเทรดจริงๆคุณลองทดสอบกลยุทธ์ในบัญชีทดลองก่อนก็ได้ถ้าเกิดกลยุทธ์ที่คุณเทรดมันดีมันก็จะคือคือการเทรดในบัญชีทดลองอ่ะมันไม่ได้ทำให้คุณแน่ใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วว่ากลยุทธ์ของคุณมันจะเจ๋งแต่สิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการให้คุณไปเทรดในบัญชีทดลองแล้วมัน win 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 พอมัน win พอมันชนะอย่างน้อยๆมันคือการเรียกกำลังใจของเราให้กลับมาครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการเรียกกำลังใจตัวเอง ต่อไปข้อที่สามคือการตั้งกฎในการเทรดคุณอาจจะต้องตั้งกฎในการเทรดเช่นกำหนดวงเงินในการขาดทุนสูงสุดต่อวันตั้งเวลาในการเทรดผมเคยนะผมตั้งกำไรไว้อย่างเงี้ยแล้วผมนั่งเทรดมาประมาณสองชั่วโมงแต่มันไม่ได้กำไรเลยคือเทรดแพ้ชนะแพ้ชนะสลับกันจนครบสองชั่วโมงผมเลยตัดสินใจหยุดเทรดเลยเพราะผมรู้สึกว่าณตอนนี้กราฟมันไม่เข้ากับเทคนิคผมถ้าเกิดผมขืนเทรดต่อไปผมอาจจะแพ้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่สามการตั้งกฎเทรดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราไม่ขาดทุนในครั้งหน้าครับสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะเน้นย้ำว่าความล้มเหลวการเจ๊งการ stop loss มันไม่ใช่จุดจบมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเส้นทางในการเรียนรู้คือการเป็นเทรดเดอร์คุณต้องรู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณอย่าลืมว่าเทรดเดอร์ที่เขารวยเทรดเดอร์ที่เขาเทรดได้กำไรบ่อยๆเทรดเดอร์ที่ใช้คำว่าประสบความสำเร็จอ่ะเขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาทั้งนั้นครับอย่างผมอ่ะผมก็เคยเป็นหนักถึงขั้นเป็นออฟฟิศซินโดรมที่แบบว่านั่งฝึกอยู่นานๆเคยแบบเครียดจนเทรดแล้วมีอาการใจเต้นแรงจนถึงขั้นต้องไปพบแพทย์ต้องหยุดเทรดเป็นเดือนผมเคยเป็นลักษณะแบบนี้มาหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็กลับมาทำรายการนี้อีกครั้งหลังจากที่ในปีที่แล้วก็ทำไปหลาย อี พี เลยผมก็กลับมาทำรายการนี้อีกรอบตอนปีนี้ผมก็จะพยายามทำรายการนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดวันไหนที่ผมว่างผมก็อยากจะเอาอย่างเงี้ยมาเล่าให้คุณฟังเพื่อให้คุณไม่ต้องมาเป็นแบบผมสำหรับการเทรดนะครับผมเชื่อว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็มองว่า ทุกๆการขาดทุนคือบทเรียนที่มีค่า แต่เน้นย้ำอย่างหนึ่งการขาดทุนที่เป็นบทเรียนที่มีค่า คือเป็นการขาดทุนที่คุณไม่ขาดสตินะ คือคุณสามารถทำตามแผนได้ทุกอย่าง คุณไม่มีความโลภไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่คุณก็ยังเทรดขาดทุน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผมให้คุณมองเลยว่ามันคือการขาดทุนที่เป็นบทเรียนที่มีค่า แล้วสิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดคือ อย่าลืมดูแลสุขภาพกาย ออฟฟิศซินโดรม อย่าลืมดูแลสุขภาพใจ ความเครียด ความโกรธ อะไรอย่างเงี้ย คุณอย่าลืมดูแลมันให้ดี เพราะมันคือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณเทรดได้กำไร หรือถ้าเกิดคุณเทรดได้กำไรมากๆ แต่สุดท้ายแล้วคุณสุขภาพเสีย คุณอาจจะเป็นคนเครียดหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณได้กำไรมากมันอาจจะไม่คุ้มก็ได้ ทุกๆการตัดสินใจที่ดีมันจะต้องมาจากจิตใจที่สงบแล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงไปแล้ว ผมขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ โน เก้า Trader Talk ถ้าเกิดคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมส่งให้เพื่อนๆที่สนใจในการเทรดด้วยนะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณชื่นชอบรายการแบบนี้คุณคอมเมนต์ผมหน่อยว่าเออชอบรายการแบบนี้เอาเอาเรื่องแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีกนะ หรืออยากให้ผมเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังคุณสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ จริงๆรายการนี้ก็มีคนคอมเมนต์บอกผมมาเรื่อยๆ ผมก็พยายามเรียงลำดับเรื่องราวต่างๆ ที่จะเอามาเล่าให้ฟังตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดครับ สวัสดีครับ